อ๋อครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เก็บ สัมภาษณ์คณะกรรมการคอมเมนต์ น้องๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ
อะไรครับ
ปลายทางก็จะเป็นคลิปหนึ่งตัวสำหรับหนึ่งเครื่องดนตรีในชั้นประถมและมัธยมฮะ
ของการประกวดศรทอง
ใช่ครับก็จะเป็นคลิปที่ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็เป็นกรรมการคอมเมนต์
อ๋อครับครับเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรยังไงบ้าง
ครับผม ครับ
คือเราต้องขนอุปกรณ์มาขนาดนี้เลยเหรอครับ
เหลือที่ว่าขาด
มีโดรนไหมครับ
มีฮะแต่ไม่ได้เอามาฮะ
<laughs>
ไม่น่าจะได้บินเลยไม่เอามา หลักๆก็มีในเชิงภาพรวมก่อนครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดที่เราต้องเลี่ยงการพบเจอกันเป็นโควิดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นสองส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องคอมเมนต์ของเด็กโดยตรงที่ชนะเลยครับ ว่าทำไมถึงได้แล้วก็แบบอาจารย์ก็อาจจะแบบเสริมได้ครับว่าเพลงที่เอามาใช้ จุดสังเกตจุดที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษรวมถึง ธรรมชาติของเพลงเนี่ยมันควรจะ มองที่อะไรโฟกัสที่อะไรเป็นพิเศษครับ
การที่เป็นนักดนตรีมาก่อนมันมีประโยชน์อะไรไหมครับ
ก็ช่วยตั้งแต่ตอนถ่ายตอนตัดนี่แหละฮะเพราะว่า
อ๋อใช่
หลายๆอย่างคือ
มันมี timing ของมันมีจังหวะของมัน
ใช่ครับแล้วก็จริงๆเรื่องของคอนเทนต์ที่คณะกรรมการคอมเมนต์มาบางทีเราก็มีอะไรบางอย่างที่เราก็พอจะรู้ว่าแบบอยากได้ประมาณนี้ถ้ายังไม่ได้เราก็จะซอกแซกกับกรรมการเพิ่มได้ว่า
อ๋อเพราะเราคุยเรื่องดนตรีแล้วถ้าเผื่อว่ามันยังนำไปสู่ไอ้ประเด็นที่มันไม่น่าสนใจเราก็จะรู้ว่าเอ้ย
แบบนิดนึงก็จะซอกแซกเพิ่มอะแล้วถ้าเป็นประมาณนี้แหละครับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับแล้วได้สีซอบ้างไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ได้สีเลยครับจะจับนะฮะจับเครื่องอยู่ถือซอให้โยเยครับ <laughs> แต่ไม่ได้สี
<laughs> เอ้งานล่าสุดนี่คืออะไรครับ นี่ทำ MV ใช่ไหมหรือเปล่า
อ๋อเป็นเบื้องหลังฮะเบื้องหลัง MV ของ Asia 7 ครับชื่อเพลงจำขึ้นใจครับก็ ไปถ่ายกันที่ อีสานมาครับตัวเพลงเขาบอกว่าเขา inspire มาจาก ซอกันตรึมมีสำเนียงอะไรอย่างนี้หน่อยๆก็เลยไปกันที่ศรีสะเกษ
อ๋อตัวนี้เผยแพร่ยัง
เผยแพร่แล้วครับจริงๆแล้ว
เผยแพร่
ทางวงอ่ะก็คือปรึกษากันด้วยนี่แหละครับแล้วก็ไกด์ไปให้กับทางผู้กำกับว่าโจทย์ที่ต้องการมันอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ทำการบ้านเพิ่มให้เขาก็ไปตีโจทย์ตีความแล้วก็สร้างเป็นเรื่องขึ้นมา
อ๋อ อ๋อชื่อเพลง
จำขึ้นใจครับ
จำขึ้นใจโอเคของ
เอเชียเซเว่นครับ
เอเชียเซเว่นนะลองไป search หาดูครับ
ใช่ครับ
ได้ดูแล้ว
รอบแล้วดี
ในรอบนี้
ก่อนนิดนึงนะครับว่าในการปรับตัวที่เราปรับตัวมา2 ปีแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เปรียบเทียบนิดนึงว่าระหว่าง มาเจอหน้ากันในอีเวนต์จัดเป็นงานกับการส่งเทปมาเนี่ยมันส่งผลยังไงกับการฝึก ของตัวนักเรียนบ้างครับ
การประกวดในวิถีใหม่นะคะ อย่างที่เราจัดกันมา2 ปีนี้มันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าสามารถทดแทนกันได้ไหม สิ่งหนึ่งมันอาจจะช่วยได้ในช่วงเวลานี้ที่อยู่ในสถานการณ์ที่มัน
ขอแบบตรงนี้นะครับ เดินหน้าสักนิดนึง ครับ เป็นภาพรวมก่อนครับสำหรับปีนี้ของเด็กรวมๆทั้งหมดครับแล้วก็ เจาะจงเรื่องเพลงเข้าไปเลยนะครับว่าเพลงที่ใช้ประกวดปีนี้เป็นไงบ้างมี จุดที่ อาจจะ ผิดคล้ายๆกันพลาดคล้ายๆกันหรือว่าจุดที่แบบต้องสนใจเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับใช่กระเป๋าข้างหลังนะครับ
ก็คืออาจารย์ติดกระดุมเม็ดบนเม็ดบนก่อน
ติด
ใช่ไหม
เดินลงก็มีครับ
ขอบคุณนะครับ โอเคเป็น
ที่ทำกันเป็นหลักอ่ะมันจะเป็นงานเกี่ยวกับดนตรีนี่แหละครับก็จะเป็น มันก็ไม่ใช่มิวสิกวิดีโอแบบที่เป็นเนื้อเรื่องเป็นอะไรมันจะเป็น performance วิดีโอมากกว่าจะเป็นพวกเปียโนพวกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ live session
แล้วก็มีคอร์สออนไลน์ครับผม
อ๋อมีเรื่องของการสอนดนตรีด้วย
ช่วง ไม่ใช่ มีครับตอนนี้คอร์สออนไลน์ที่ทำก็คือช่วงที่ตั้งแต่โควิดมาก็จะมีคอร์สไวโอลิน คอร์สเปียโนแล้วก็ที่กำลังทำอยู่มีของ คุณหมอประเสริฐ
ขยายความเรื่องคอร์สหน่อยคอร์สไวโอลินคอร์สเปียโนมันคืออะไรฮะ
ผลิตผลกระทิง ก็เป็นพวก ABRSM พวกแบบสอบเกรดอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นแบบคอร์สเรียนออนไลน์ไปเลย
จะเป็นพื้นสอนพื้นฐานอะไรเงี้ยครับเพื่อแบบสามารถดูกี่ครั้งก็ได้อะไรเงี้ยให้ไปพัฒนาเองอะไรประมาณนี้
อ๋อแล้วหน้าที่เราของคือไปทำเป็น
ก็ผลิตให้ครับ
ไปผลิตให้อ่า
ใช่ครับผลิตให้ก็แบ่งตามเนื้อหาจริงๆเนื้อหามันก็คืออ้างอิงตามเล่มพวกที่เขาไว้สอบเกรดอะครับซูซูกิ ABRSM มี เกรด1เกรด2เกรด3อะไรเงี้ยครับเปียโนไวโอลิน
อืม พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมา ในช่วงโควิดหรือเปล่าหรือว่ามันมีก่อนนะ
ส่วนใหญ่จริงๆงานเริ่มเปลี่ยนมาเป็นแบบคอร์สออนไลน์เนี่ยช่วงโควิดค่อนข้างเยอะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็ประมาณ2 ปี
ใช่
ใช่ในช่วง2 ปีนี้
เพราะฉะนั้นแปลว่า2 ปีนี้ก็งานไม่ขาดเลยใช่ไหมครับ
ก็มีขาดบางช่วง
แทบจะขาดใจกันเลยทีเดียว
<laughs> จะขาดใจอะ
อ่าฮะ
ช่วง
ในคอร์สลักษณะนี้เห็นเป็นงานดนตรีไทยบ้างไหม
ยังไม่มีครับ ที่ติดต่อมาเอาเป็นว่าที่เราทำกันเองดีกว่าที่เราทำกันเองก็เป็นเปียโนไวโอลินแล้วก็อีกคอร์สหนึ่งที่กำลังทำอยู่เป็น
มีร้องเพลงด้วย
ของคุณหมอประเสริฐ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กเล็กเป็นแบบสอนพ่อแม่โรงเรียนพ่อแม่ เป็นจิตวิทยาเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่ทำตอนนี้
คือคนที่เรียนคอร์สนี้คือผู้ปกครอง
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ปกครองเลยครับครบเลย
พ่อแม่
ของหมอประเสริฐอะ
อ๋อของหมอประเสริฐจะเป็นผู้ปกครองครับ
ใช่ครับ คือปกติส่วนใหญ่ก็คือก็มีการเรียนการสอนอยู่แล้วอะแต่ว่าก็ปรับรูปแบบมาทำแบบออนไลน์เพิ่มเพราะว่าอย่างของคุณหมอประเสริฐคือ
อ๋อ
รอบหนึ่งที่รับอะ มันรับคนได้น้อยกับอย่างที่สองคือต้องไปถึงเชียงราย คือเขาสอนอยู่นู่นเพราะนั้น
อ๋อแปลว่าในปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เป็นโอกาสในการที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกไหมครับที่งานที่
ก็เป็นงาน live session ฮะเป็น
Live session คืออะไร
live session ก็แบ่งออกได้สองแบบเลยก็คือ live session ที่ record เสียงทันทีและถ่ายทันทีใน take เดียวกัน
อ๋อ
ซึ่งแบบนั้นก็จะสดหน่อย ก็ จะเป็นวงประเภทที่ improvise เยอะๆ sync ไม่ได้ซ่อมไม่ได้
ก็ยังเป็นคือกลุ่มของวงดนตรี
ใช่
ใช่ครับใช่การเล่น
การเล่นดนตรีอยู่
ครับ
ดนตรีครับ
แล้วเราไม่ได้ไปถ่ายสัมมนาวิชาการไม่ได้ถ่ายลักษณะงานอีเวนต์
ก็มีครับ จริงๆปีที่แล้วมี ทำสัมมนาวิชาการออนไลน์
อ่า
ให้กับ
อ๋อใช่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 
มอเกษตร ใช่ครับจริงๆพวกงานโฆษณา
อ่า
ก็มีบ้างเหมือนกันครับ
อ่า
แต่ก็วนเวียนอยู่กับดนตรีเป็นหลักพวกเปียโนอะไรเงี้ย
อ่า
โฆษณาเครื่อง
ไม่คิดอยากจะทำเป็นคอนเทนต์ของตัวเองหรือ channel ของตัวเองหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
จริงๆก็มีทยอยทำแต่ว่าก็นั่นแหละพอมันมีทั้งงาน service ที่แบบเรารับทำกับงานโปรเจกต์ตัวเองอ่ะมันก็ขนานขนานกันไปบางทีพองาน production มันก็จัดการเรื่อง กรอบระยะเวลาบางอย่างค่อนข้างยากครับพอสมมติเอาแค่งานที่เป็น service part pre-production ของอีกงานหนึ่งก็มา overlap ซ้อนกันกับงานที่เรากำลังตัดอยู่ไปแล้วเงี้ย
อืม
มันใช้เวลาแบบซ้อนกันไปซ้อนกันมาตลอดมันก็จะจัดการยากหน่อย
อืมอืม อืมด้วยความที่เป็นนักดนตรีที่เอกเคยเรียนดนตรีมามันช่วยอะไรได้ไหม
ถ้ากับงานดนตรีที่ถ่ายเนี่ย ช่วยมากเพราะว่าเอาจริงๆเห็น ใช่ว่าเห็น pain point ของนักดนตรีค่อนข้างเยอะอ่ะกลุ่มเราที่เราทำก็คือนักดนตรีคลาสสิกเป็นหลัก
อ๋อ
ซึ่งกลุ่มนักดนตรีคลาสสิกก็จะเจอปัญหาเนี่ยครับว่าบางคนถ่ายแล้วไม่ get เลยอ่ะมัน sync ไม่ตรงคือมันไม่ได้เลยเรื่อง
อืม
sync ตรงเลยครับ
ซิงค์เป็นเรื่องหนึ่งอ่า
อ่าคือถ้าสมมติว่ามันเป็นงานสดไปเลยอ่ะปัญหาหนึ่งก็คือสมมติถ้ามันเป็นวงหลายๆเครื่องเครื่องมันไม่ได้เล่นพร้อมกันตลอดเวลาก็จะมีปัญหาเรื่อง คนถ่ายไม่แน่ใจว่าเครื่องไหนกำลังเล่นเครื่องไหนไปต่อเครื่องไหนอะไรเรื่องคิวเพลง
วรรคนี้ควรจะไปเครื่องไหน
ใช่ครับหรือว่าถ้าเป็นงานที่เอามาเปิดแล้วก็เล่น sync ถ่ายหลายๆ take ก็จะเกิดปัญหาว่าบางทีก็ดูไม่ออกว่า sync ตรงไหมมือเล่นตรงนั้นตรงนี้หลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเรื่อง sound engineer เราก็มีคนที่ทำ sound โดยเฉพาะ
อ๋อ
ให้อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆถ้าจะบอกว่ามันช่วยได้เยอะ อาจจะช่วยประหยัดเวลา ในบางส่วนเช่น
เราไม่ต้องไปแก้
อาจจะยกตัวอย่างอย่างวงที่ทำให้เยอะสุดคือ
อืม
Asia 7 อย่างเงี้ยคือมันเป็นวงที่ลาย
แล้ววงนี้ดังวงนี้ดังนะวงนี้
วงนี้ดังใช่ครับ <laughs> มันเป็นวงที่มีลายกระจุกกระจิกนั่นนู่นนี่เยอะซึ่ง เราจะคุยกันบ่อยๆว่าเราคือคนไกด์ให้คนดูอะฟังอะไร ในเพลงหมายความว่าคือฟังแบบไม่
เราไกด์ให้คนดู
ฟังอะไรในเพลง
ฟังอะไรในเพลง
หมายความว่าปกติถ้าเผื่อไปฟังกันเองเนี่ยก็อาจจะได้ยินในสิ่งที่ layer ที่มันอยู่หน้าๆหน่อยหรืออะไรเงี้ย
อ่า
แต่สมมติว่ามันมีลายพิณกระจุกกระจิกอยู่แล้วรู้สึกว่า
เฮ้ยตรงเนี้ยมันเล่าได้เออ
ไอเนี้ย อันนี้เราได้ยิน เวลาเราถ่าย live session เราก็อาจจะบอกว่า ขอเจาะแค่เฉพาะตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เพื่อให้แบบลายที่ปกติ นั่งฟังอาจจะไม่ได้ยินแต่เห็นภาพแล้วรู้ว่าดีดแบบนี้อยู่อ่ะ อาจจะได้ยินขึ้นมาได้อะไรเงี้ยในงานที่เราทำกันประจำอย่างงาน
อืม
performance video เนี่ยเราทำของเปียโนเยอะมาก เป็นแบบเด็กเลยก็มีที่แบบเขาประกวดแล้วเขาก็ไหนๆก็ซ้อมแล้วก็อ่ะผู้ปกครองก็ให้ถ่ายไว้อย่างเงี้ย
อืม
งาน performance video ก็จำนวนหนึ่งที่เราก็ไม่ได้
อันนั้นเขาถ่ายไปทำอะไรครับ
มีส่งประกวด
บางทีก็เก็บไว้เป็น port เก็บไว้เป็นอะไรเงี้ยนะครับ
เออเก็บไว้เป็น port อันนี้น่าสนใจเพราะว่าบางทีคนเรามักจะเห็นแต่ว่าไปประกวดนู่นประกวดนี่มีแต่เอกสารแต่นี่เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
performance ของเขาที่เก็บไว้
ใช่
ใช่ครับ
เออ
หลักๆตรงเนี้ยจริงๆ performance video ที่แบบ ถูกถ่ายอย่างตั้งใจอย่างดีใช่ครับผ่านแบบมันกระบวนการทำ
อย่างดี
production จริงๆจังๆไปเลยเนี่ยของดนตรีไทยก็ไม่ ค่อยได้เห็นที่เป็น tradition ด้วยแต่ว่าของคลาสสิกเราก็จะเห็นแบบค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ได้ทำของคลาสสิกอ่ะค่อนข้างเยอะเหมือนกันจริงๆคอร์สออนไลน์ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อมานะครับ
อืม การทำคอร์สออนไลน์ของดนตรีไทย
ใช่ครับจริงๆอาจจะมองว่าอาจจะไม่ใช่เพื่อคนไทยเอง
อ่า
pure ๆด้วยก็ได้
อ่าถูกต้อง
ใช่เพราะว่าคือไม่ต้องมองว่าเนื้อหามันต้องลึกมากแต่ว่าคนที่ต้องการอะไรที่มัน basic
ได้สัมผัส
ใช่รู้ประมาณหนึ่งเพื่อเข้าใจมันและใช้งานมันได้เนี่ยก็ยังไม่เห็นไม่รู้ว่ามีไหมแต่โอเคตัวผมเองไม่เห็นจริงๆอย่างคอร์สออนไลน์เนี่ย
อันนี้ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น อ่า
ทำครั้งเดียวก็ขายได้แบบ ยาวๆเหมือนกันนะเนื้อหามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามสภาพเทคโนโลยีหรืออะไรขนาดนั้นเพราะว่าการปฏิบัติมันก็มีพื้นฐานที่
มีความรู้มีทักษะของแต่ละเครื่องดนตรีอยู่
เราพูด ใช่ที่มันเป็นพื้นฐานที่มันก็จะประมาณเนี้ยไปก่อนแล้วเรื่องต่อยอดก็ว่ากันไป
มันก็จะว่าไป พอเอกมาทำงานตรงนี้แล้ว เห็นการบันทึก คลิปที่เป็นลักษณะของการส่งงานของน้องๆหลานๆเนี่ย
ครับ
เอกได้เห็นอะไรบ้างแล้วมันควรจะ ปรับปรุงตรงไหนบ้าง
อ๋อ ก็หลักๆอ่ะจริงๆพอมันเป็นการประกวดมันก็ต้องเน้นเรื่องเสียง เป็นหลักก่อนอย่างแรกเลยฉะนั้นจริงๆเข้าใจว่าหลายๆที่อาจจะคุมสภาพแวดล้อม ไม่ได้ ในตอนอัดคือเรื่องมีไมค์ที่ดีเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับมันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าการคุมสภาพแวดล้อมการเลือกห้อง ที่พอจะ เก็บเสียงได้ดีในระดับนึงไม่ก้องไปหรือว่าเสียงข้างนอกไม่กวนอันนั้นอาจจะสำคัญกว่าอุปกรณ์ ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างที่สองคือเรื่องภาพเนี่ยจริงๆกล้องมือถือหรืออะไรทุกวันนี้มันก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า ก็จะมีเรื่อง แสงนิดๆหน่อยๆที่มันก็ช่วยได้กับคุณภาพกล้องที่ไม่ได้สูง
อืม
ก็อาจจะดูเรื่องสภาพแสงให้มันแบบมีแสงเพียงพอเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือถ้าเรามีข้อจำกัดด้านอุปกรณ์เนี่ยก็ต้องจัดการปัจจัยแวดล้อมช่วยแทน
ความ อ่า
กล้องไม่ได้โปรมากก็หาแสงธรรมชาติแสงอะไรช่วยไป
แสงธรรมชาตินะครับเรื่องของเสียงเพราะว่าจุดที่รับเสียงมันอาจจะอยู่ที่โทรศัพท์มันไม่ได้อยู่ที่ตัวของเครื่องดนตรี
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
องค์ประกอบของภาพพอเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันก็ อยู่ในมาตรฐานที่ก็พอจะดูออกว่าปฏิบัติอะไรเพราะว่าเฟรมมันก็คือตั้งตรงๆให้เห็นอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละครับแต่เรื่ององค์ประกอบภาพสำหรับการประกวดก็ เห็นชัดว่าเล่นอะไรใช่
นิ่งๆได้ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันคือเกิดจากกระบวนการเรียนรู้และลองทำมาเรื่อย
เห็นชัดว่าทำอะไร ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าปีนี้
ๆใช่ไหมครับ
ถ่ายมาส่วนใหญ่จะเฟรมภาพจะดีกว่าปีที่แล้วอยู่เหมือนเขามี
เฟรมภาพจะดีหมายความว่าอะไรครับเรื่อง
คือองค์ประกอบของภาพอะครับปีที่แล้วยังมีแบบมีวางเอียงมีวางเฉียงหรือแบบขาดขาดเกินเกินบ้างแต่ปีเนี้ยรู้สึกว่า เหมือนมีการทำมาบ่อยพัฒนามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
พัฒนาขึ้น เราเคยเจอแบบกลับหัวมาก็มี หรือไม่ก็สัดส่วนของภาพเนี่ย70%เป็นดอกไม้
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
<laughs> อะไรนี่ก็ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้จะอยู่กับเรานานสักแค่ไหนครับมันจะ
เดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันพัฒนาไวมากฮะของบางทีแบบ
2-3 ปีก็ไปแล้ว
แต่ก่อนกล้องตัวหนึ่งเราใช้แบบ3-4 ปี ก็อยู่ได้ก็ยังเทคโนโลยีมันยังโอเคอยู่เดี๋ยวนี้คือของเล็กลงคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆราคาถูกลงเรื่อยๆ ก็ น่าจะ setup นี้น่าจะได้อีกประมาณ2-3 ปี <laughs> มั้ง
ไอตัวเนี้ยใกล้แล้วตัวนี้ใกล้แล้ว
แต่จริง อะไรกันนะ แต่จริงมันก็อยู่ที่งานเราและใจเราด้วยนะ
ใช่
ใช่
หรือเปล่าว่าเราเอ้ยเราคิดว่า สไตล์ของเราประมาณนี้มันก็อยู่หรือว่า
มันขึ้นอยู่กับโจทย์งานครับ
มันไม่ค่อยได้นะ
เพราะจริงๆพูดถึงงานเราที่ทำเป็นหลักอะปกติส่วนใหญ่เป็นงาน set up แบบ set up เพื่อถ่าย ทุกอย่างมันแทบจะคุมสภาพแวดล้อมได้เกือบทั้งหมด
ซึ่งหมายความว่าต้องทั้งไฟต้องทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้เสียงมา
ใช่ครับ ซึ่งโอเคอย่างกล้องสเกลนี้มันก็ใช้งานสะดวกง่ายไวแต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องคุณภาพไฟล์ที่มันเอาไป
อืม
ทำอะไรต่อได้ค่อนข้างน้อยยากอะไรเงี้ยในการกล้องใหญ่แบบนี้ก็
อืม
ก็ใหญ่เลยไฟล์ดีเลยคุณภาพดีเลยแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับงานประเภทแบบถ่ายไวถ่ายเร็วจบงานไวอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
คือมันขึ้นอยู่กับโจทย์งานขึ้นอยู่กับ ปลายทางของงานว่าใช้ทำอะไร
อย่างถ้าตัวเนี้ยถ้าไปถ่ายรายการถ่ายสารคดีอย่างเงี้ยครับก็
อืม
เหลือกินเหลือใช้
จะง่ายมาก สบายเลยครับ
ถ้าเราไม่พูดถึงอุปกรณ์เลยเนี่ยเราพูดถึงหัวใจของคนทำงานบันทึกหรือคนทำงานสื่อสารเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอยู่ในจิตวิญญาณอยู่บ้างหรือสัญชาตญาณอยู่บ้าง
<laughs> ถ้าอาจจะแยกเป็นสองอย่างให้แล้วกันนะครับถ้าในแง่ภาพอ่ะ ก็คือความครบถ้วนของสิ่งที่ไปเก็บบันทึก ความครบถ้วนในที่นี้อาจจะมองเป็นเฟรมก็ได้ครับว่าเราเห็นสภาพแวดล้อมรวมๆว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนมันมีอะไรอยู่บ้างแล้วก็ลงในรายละเอียด เป็นอย่างๆไปอย่างเช่นมาประกวดอันนี้ใช่ไหมครับก็เห็นทั้งห้องว่าบรรยากาศรวมๆของห้องมันคือที่ไหนยังไง
ต้องเห็นมากกว่า
เห็นว่ามีใครอยู่บ้างอะไรครับ
เห็นมากกว่าเฟรม
ใช่
ต้องเห็นทั้งหมด
ใช่ครับก็แล้วก็ไปดูว่าแบบมีใครมีอะไรยังไงอยู่บ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อเอามา อย่างน้อยๆถ้าสมมติไม่ได้มีเสียงอะไรช่วยเล่าเลยภาพมันต้องเล่าได้เพียงพอว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรครับถ้าในแง่ภาพแต่ว่าในแง่เนื้อหาก็ อาจจะ ดูสิ่งที่มันเกินจากที่มีอยู่ในห้อง ออกไปรอบๆว่ามันไปสู่ประเด็นไหนได้บ้างอะไรครับ
อืม
มันก็มีประเด็นหลักประเด็นรองต่อๆกันไป
แล้วก็
มองอะไรบ้าง
อีกนิดนึงของผมจะเป็นแนวแบบทำการบ้านให้เยอะ
อืม
ดู reference ถ้าอย่างงานไหนที่เราจะไปถ่ายเนี่ยเราก็ดูตัวอย่างงานไว้ก่อนศึกษาไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้มีภาพในหัวหรือมีโทนงานที่เราจะถ่ายออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
จะได้ถ่ายไปในทิศทางเดียวกันได้
หรือแม้แต่กระทั่งจูนกับเจ้าของงานว่าต้องการสไตล์ไหน
ใช่ใช่ ครับผม
นะครับ
เราค่อยตีโจทย์ออกมาเป็นภาพอีกทีหนึ่งที่เป็นลักษณะยังไง
อืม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 
ครับประมาณ
แต่พี่คิดว่าส่วนหนึ่งคือมันต้องมีสัญชาตญาณ
อ่าใช่ครับ
ต้องคาดการณ์ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ ใช่ครับแล้วก็ต้องมันบางทีมันก็คือต้องประสบการณ์
ฝึกบ่อยทำบ่อยครับ
เยอะๆ
บ่อยทำบ่อย
<laughs> ฝึกบ่อยทำบ่อยครับ
เออ
ใช่เพราะว่าจริงๆงานสื่อมันคือแบบ ส่วนหนึ่งเอางานวิดีโอเนี่ยมันก็ มันไม่ได้มีกรอบตายตัวขนาดนั้นอ่ะมันก็คือเหมือนแบบเราเจองานประเภทนี้ก็ต้องทำแบบนี้งานประเภทนี้ก็ต้องทำแบบนี้ custom มันไปตามแบบตามโจทย์ตามวิธีการเลย
โจทย์ ตามลูกค้า
ใช่ครับตามวิธีการ
แต่ถ้าเป็นของเราเองมันก็แล้วแต่สไตล์ของเรา
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าภาพมันก็ สุดท้ายมันคือต้องทำหน้าที่เล่าเรื่องเนาะ
ใช่ครับทำที่เรา
ทางใดทางหนึ่งจะเล่าให้รู้เรื่องก็ได้เล่าให้ไม่รู้เรื่องก็ได้อยู่ที่เจตนาของเรา
ใช่ <laughs>
แล้วก็ในวันนี้ที่เราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ มันไม่ได้ใช่แค่ตัวเรามันคืออุปกรณ์แล้วก็
ใช่ครับ
สำคัญที่สุดคือพลังงาน แล้วบางคนไม่สนใจเรื่องของแบตเตอรี่ไม่สนใจเรื่องของการ backup อะไรก็เจ๊งไปได้
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกอาทิตย์หนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณครับ